นี่กุญแจรถมึง
ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน
อย่ามาเรียกกูว่าเพื่อนเลยดีกว่า ต่อไปเนี้ย มึงกับกูเนี่ย เราไม่ใช่เพื่อนกันอีก ต้องขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย ที่เผยท่าแท้ออกมา มีคนเคยบอกกูนะว่า ไอ้นิสัยที่ชอบช่วยเหลือคนอย่างกูเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย มันจะหันมาทำร้ายกู วันเนี้ย กูได้รู้ซึ้งแล้วแหละ จริงๆแล้วเนี่ย การช่วยเหลือคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าช่วยเหลือผิดคน มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าว่ะ